เดี๋ยวจะมืดซะก่อนจะพาไปไหนคะเนี่ย พาไปไหน โอ้พาไปทิ้งป่าไม่ใช่นางสิบสองเด้อ ไม่ใช่นางสิบสองแล้วจะพากันมาทิ้งป่าเนี่ย นะพอ แรกๆก็รักกันดีนี่พอนานงานไปพาเดินเข้าป่าบอกจะพาไปทิ้งป่า โอ้ยตายตาย ให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ <laughs> วันนี้ อ่าป้าเอกลุงตั้ม พา มา <laughs> ออกกำลังกายนอกสถานที่ โอ้โหบรรยากาศ ตอนแรกก็บรรยากาศดีตอนนี้แบบเดินร้อนมากเลย ปีน ขึ้น ทางขึ้นตรง หน้าผา ที่เป็นบันไดชันๆตรงตรงเหวสุวัตโอ้โหเหนื่อยมาก นี่มาเดินเท้าเดินเท้าเข้ามา เพื่อที่จะมาน้ำตกผากล้วยไม้เนาะครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรก เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ส่วนมากจะไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามาถึงว่าเดินเท้ามันค่อนข้างจะไกล สองจุด ห้า กิโลเมตรนะคะ เราจะเล่นกันอยู่ช่วงช่วงล่างเนาะ ยังไงมาแล้วเดี๋ยว อ่า ไปไปให้ถึงเนาะ เป็นเป็นกำลังใจให้ ให้ป้าเอกกับลุงตั้ม ไปถึงที่ผากล้วยไม้ด้วยนะ โอ้ยผ่านมามาจะจะถึงน้ำตก เฮ้ยคนเลย ลุง ลุง ลุงครับโอ้ลุงเดินไม่รอป้าเลยเว้ย ไม่สนใจไม่รอเลย มันบอกว่าอยากชักช้าเองว่าอย่างนี้โอ้โหตายรักกัน